ผ่านไปแล้วการเลือกตั้งประธานสภาทนายความในเขตภาค 5 ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 3 โมงเย็นปรากฏว่ามีพี่น้องทนายความในพื้นที่ภาค 5 ตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์เลือกตัวแทนเข้าไปเป็นประธานสภาทนายความประจำจังหวัดของแต่ละจังหวัดจนผลการนับคะแนนเต็มที่สิ้นสุดเรียบร้อย นายศักดาศิลประสิทธิ์กรรมการบริหารสภาทนายความภาค 5 ซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดพะเยาได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวทางโทรศัพท์ว่า
ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านทนายความในพื้นที่ภาค 5 ทุกท่านนะครับ ผมศักดาสินประสิทธิ์ในฐานะกรรมการบริหารสภาทนายความภาค 5 รู้สึก ขอบคุณ ท่านทนายความทุกจังหวัดที่ได้มีการเลือกตั้งประธานสภาจังหวัดทนายความ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เป็นวันการเลือกตั้งของประธานจังหวัดต่างๆและก็ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานทุกๆท่าน และก็ในขณะเดียวกันก็คาดหวังว่า ผู้ที่ไม่ได้รับการเลือกตั้งในครั้งนี้ ก็จะได้ ไม่ต้องเสียกำลังใจและก็เป็นพลังในการทำงานต่อไปกับพี่น้องทนายความทุกๆคน สิ่งหนึ่งที่ผม อยากจะ เห็นภาพรวมของทนายความในส่วนภาค 5นั้นก็คือต้องการที่อยากจะให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม ในการพัฒนา วิชาชีพทนายความให้มีเกียรติศักดิ์ศรี และทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข สิ่งใดที่เกิดขึ้นนั้นผมเชื่อว่าทุกท่านทราบดี และก็ขอให้เป็นกำลังใจกับทุกๆคน นะครับไม่ว่าทั้งผู้ที่ได้รับการ เลือกตั้งและผู้ที่ไม่ได้รับการเลือกตั้งทุกๆคน นะครับต้องขอขอบคุณทุกๆท่านในนามของสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยครับขอบคุณครับ